สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะพามาชม Power Amp ตัวนี้เป็นคลาสดี สวิตชิ่ง นะครับ ตัวนี้เป็น สวิตชิ่ง ตัวใหม่นะครับ ก็มาพร้อมคลาสดี 4000 Pro นะครับ ตัวนี้จะเป็นคลาสดี 4000 Pro มี Protection มีป้องกันสายช๊อตนะครับ ตัวนี้สเปคนี้รองรับ 2 โอห์มนะครับ ขับ 18 ได้นะครับ ขับได้ทั้งเบสกลางแหลมนะครับ 18 นิ้วได้ข้างละ 4 ดอกนะครับ 18 นิ้วไม่เกิน 1,200 วัตต์นะครับ ได้ข้างละ 4 ดอกนะครับ แล้วก็มีป้องกันลำโพงอยู่ข้างหลังนะครับ อันนี้ป้องกันลำโพงแล้วก็ป้องกันสายช็อตด้วยอีกชั้นหนึ่ง ป้องกันสายช็อตจะอยู่ในตัวคลาสดีนะครับ ส่วน balance จะเป็นรุ่น BLP 2021 นะครับ ตัวนี้แรงดันไฟเลี้ยง 135 โวลต์นะครับ สเปคนี้แจ่มๆเลย มาพร้อมโลโก้ไฟ backlight นะครับ G-Tech Power ไฟ VU ตัว A นะครับ ก็ขนาดแท่น 2U ลึก 17 นิ้วนะครับ น้ำหนักก็รวมๆประมาณ 13 กิโลนะครับ ก็กระทัดรัดเบาดีนะครับ พัดลมระบายอากาศ 6 ตัวนะครับ เป็นของสวิตชิ่ง 2 ตัวนะครับ แล้วก็ติดเพิ่มอีก 4 ตัวนะครับ ก็มีดูดและเป่านะครับ ก็อันนี้ก็มารีวิวให้ดูกันนะครับ ก็ตัวนี้ก็มีออเดอร์นะครับ ออเดอร์ไอพี่ชายเขาสั่งไว้นะครับ เขาขอผ่อนจ่ายนะครับ ก็ผ่อนหมดรับของนะครับ ตามเงื่อนไขนะครับ ตัวนี้ก็รอเขาเพิ่งจ่ายงวดแรก 50% นะครับ ก็จ่ายดาวน์นะครับ งวดต่อไปก็แล้วแต่พี่เขาจะจ่ายนะครับ จ่ายเยอะจ่ายน้อย จ่ายเยอะก็หมดเร็ว ได้ใช้เร็วนะครับ ถ้าจ่ายน้อยก็ไม่ได้ใช้สักที <laughs> ก็ประมาณนี้ครับสเปคนะครับ สวยหรูดูดีครับ แจ่มๆเลยนะครับ ส่วนราคานะครับ ราคาอยู่ที่ 15,900 บาทนะครับ ราคาแท่น 15,900 บาทนะครับ รวมค่าจัดส่ง เป็นไงครับ สวยๆเลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็เทสเรียบร้อยนะครับ รอส่งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ โอเค ท่านใดชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ G-Tech Channel นะครับ จัดไปครับ จัดไป